อ่า นี่คือวิธีการที่จะ ทำระบบอ้างอิงโดยใช้โปรแกรมเนาะอ่าโดยใช้โปรแกรมโปรแกรมชื่อว่า zotero นะเพราะงั้นวิธีการโหลดก็ ไปดาวน์โหลด หลังจากที่ติดตั้ง ติดตั้ง ติดตั้ง Microsoft Office สามหกห้า เสร็จแล้วนะ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรา search คำว่า zotero อ่า Z O T O zotero นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ อ่าดูนะ เดี๋ยวใหม่ อ่าพิมพ์คำว่า zotero ดาวน์โหลด แบบนี้นะครับ อ่า เขาจะเรียกว่า zotero มันจะมีอยู่สองตัวเป็นโปรแกรมก็คือ zotero for Windows อ่าดูนะ ดูก่อน อ่าดูก่อนก็คือดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ติดตั้งมันจะเป็น มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้อ่าโปรแกรมมันจะขึ้นมาแบบนี้ทุกครั้งที่เราใช้ เอกสารหรือแนบเอกสารการอ้างอิงอ่ะจะต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสมอเนาะอ่าโปรแกรมสมมติเราติดตั้งแล้วแล้วก็ติดตั้งตัว install Chrome Connector ก็คือต้องใช้ต้องใช้ Chrome นะครับมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ คราวนี้เมื่อเราจะอ้างอิงเอกสารนะเราต้องติดตั้งตรงนี้ก่อนเนาะเมื่อไรเมื่อเราอ้างอ้างอิงเอกสารแล้วจะทำยังไง อ่ามันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับก็คือ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า zotero ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์งานพิมพ์อะไรไปเนี่ยพิมพ์งานพวกนี้ไปนะ พิมพ์งานหมายถึงว่าเราก็ไปสรุปแล้วก็ไปศึกษาไปดูซิว่างานวิจัยใน บทคัดย่อของงานวิจัยที่เราเลือกมาเช่น gamification เนี่ย เราอ้างอิงเอา เอา ผลการวิจัยเขามามาสรุปใส่ไว้ในงานเอกสารของเรายังไง อ่าเราก็ไปหางานมาก่อนยกตัวอย่างเช่นไปหาที่ไหนนะครับ ตอบหน่อย อ่าไทโจ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลทางด้านการวิจัยหรือบทความต่างๆเนาะ มันไม่ได้มีแค่งานวิจัยอย่างเดียวมีบทความด้วยมีมีหนังสือด้วยนะ อ่าประมาณนี้อ่ากดเข้าไป เราก็ไปค้นหาเป็นเว็บไซต์ก็ได้ ข้อมูลที่เราไปค้นมาเนี่ยเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะอ่าสมมตินะว่าเกม gamification มันก็จะเจอคราวนี้ถ้าเราสนใจเรื่องเรื่องอะไรก็เราก็คลิกเข้าไปดูนะครับอ่าสมมตินะเรื่องนี้นะ สมมติว่าเราค้นเจอแล้วเรา จะเอาไปอ้างอิงนะครับเราก็อ่านไปก่อนว่า อ่าน อ่านแอปอ่านตัวบทคัดย่อเขานะครับ กดเข้าไปในไฟล์ พี ดี เอฟ เราก็จะเจอแบบนี้ ก็จะเจอไฟล์ที่เป็น งานวิชาการแบบนี้เราก็ไปอ่านข้อมูลนะครับว่าคราวนี้ถ้ามันตรงกับที่เราทำ และมันสามารถที่จะพอไปอ้างอิงให้เราได้ สมมุตินะครับสมมุติว่ามันอ้างอิงได้แล้วกันให้เรากด save ที่ Zotero ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้เลย Save to Zotero กด save เข้าไปปุ๊บ กด save มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่ามัน save แล้ว คราวนี้เนื้อหาที่อยู่ในนี้ เราก็ไปสรุปเอาไปสรุป ไว้ในเอกสารของเราแล้วเราก็เอาเอกสารตัวนี้ไปอ้างอิงได้ต่อไปก็คือวิธีการอ้างอิงทำยังไง อ่าสมมุตินะครับอันนี้สมมุติ สมมุติว่าเราสรุป ความหมายหรือสรุปอะไรที่เกี่ยวกับ gamification แล้วเนี่ย อ่าสมมุติว่าสรุปมานะ เป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็อ้างอิงเอกสารของมันนะครับครั้งแรกเลย ให้เราใช้ การ add บรรณานุกรมนะครับก็คือเราทำไฟล์ใช่ไหมครับ ล่างสุดของหน้าหน้าสุดท้ายนะครับนี่หน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายให้พิมพ์คำว่าอ้างอิงนะครับ พิมพ์คำว่าอ้างอิงแบบนี้ พิมพ์คำว่าอ้างอิงไว้แล้วให้เรามากดตรง ตรงนี้ทำบรรณานุกรมก่อนนะครับ เนี่ยกดขึ้นไป อ่ามันจะมันจะขึ้นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ให้เราอ้างอิงไฟล์ก่อนเดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเขียนบทความไปแล้วสักสิบ หรือสองพารากราฟก็ได้แล้วเราจะอ้างอิงใช่ไหมครับอย่างเช่นอ้างอิงเรื่องนี้ให้เรากด citation เขาเรียกว่าการ citation เนาะก็กดคลิก แล้วก็เลือก บทความที่เรา ไปอ่านมาแล้วสรุปมาน่ะก็คือเช่นยกตัวอย่างเช่นแนวทางตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็กด ปั๊บก็ให้มันจะขึ้นเลย ก็คือมีชื่อผู้แต่งแล้วก็ปีให้เรานะครับ ครั้งแรกก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ให้ ใส่ขั้นตอนให้มันจะเป็น N A P A อ่ากด enter ปุ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เคยเห็นใช่ไหมครับ หลังจากนี้แล้วเราก็มาที่อ้างอิง แล้วเราก็มา ใส่บรรณานุกรมก็คือตัวที่สองทำครั้งเดียวนะ ใส่เข้าไป ปั๊บมันให้เองอัตโนมัติเลย มันจะให้อัตโนมัติ ส่วนนี้เราค่อยไปจัดเอาก็ได้ว่าจัดให้มันมันชิดกันนะ หลังจากเสร็จแล้วเนาะสมมุติว่าถ้าเราจะอ้างของคูณเดชอีก อ่าสมมติว่าเราจะอ้างของคูณเดชอีกนะครับอ่า พารากราฟตัวต่อไปเราอาจจะสรุปอะไรก็ไม่รู้ นะครับ อ่าเราจะอ้างคุณเดชอีกสมมติอ้างตรงนี้เราก็แค่ citation ไปแล้วเลือกเลือกเลือกบทความที่เรา ที่เราจะต้องการที่จะอ้างอิงใส่เข้าไปปุ๊บแล้วกด enter มันก็จะอ้างอิงให้นี่ทีนี้ ส่วนข้างล่างนะครับ มันก็จะขึ้นแค่อันเดียวเพราะมันคือ อะไรครับมันคือเอกสารตัวเดียวกันถูกต้องไหมมันอาจจะอยู่คนละหน้าก็ได้ อ่าแบบนี้นะครับการอ้างอิงเอกสารมันก็จะทำให้ งานที่เราทำอ่ะมันมี มันมีคุณภาพก็คือเราไม่ได้ไม่ได้คิดเองมโนเองพิมพ์เองอะไรเองอ่ะแต่เรา ผ่านการไปรีวิวมาไปอ่านมาไปอ่านของเขามาได้ทำความเข้าใจหรือ เดี๋ยว stop ก่อนแป๊บนึง อ่างานก็จะถูกมาเก็บไว้ในตัว zotero ตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้